สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้พี่แอ๋วพาชมบอนนะ ทุกต้นราคา แปดสิบ บาทหมดเลยนะคะ ส่งเหมาๆอยู่ที่ ห้าสิบ นะ อย่างเช่นต้นนี้พี่แอ๋วจำชื่อไม่ได้นะ แต่พี่แอ๋วจะใส่เป็นรหัสนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ แปดสิบ บาทนะต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองเป็นบอนด่างอินโดนะ แปดสิบ นะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามจะเป็นนพเก้า ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามนพเก้านะคะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่ต้นนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ แล้วก็ต้นที่ห้านะคะบอนตรงนี้บอนกาบนะ ต้นที่ห้าไม่ต้นที่หกนะคะ สหัสนกชดายุนะ ต้นที่หกนะ มีมีต้นเล็กด้วยนะ มีมีใบนี้ด้วยนะ ต้นที่หกนะคะ แล้วก็ต้นที่เจ็ดนะ หน้าน้องจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะ ต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นนี้ต้นที่แปดนะคะสึกจะเป็นอะไรนะ มิตรไมตรีนะคะ ต้นที่แปดนะคะ นี่เป็นต้นที่เก้านะคะ ต้นที่เก้า ต้นที่สิบนะคะ ต้นที่สิบ แปดสิบบาททุกต้นเลยนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ แปดสิบบาท ค่าจัดส่งอยู่อยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ กี่ต้นก็ห้าสิบนะคะ ต้นที่สิบสองนะคะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ต้นที่สิบสามนะคะ ลักษณะหน้าไม้เป็นอย่างนี้นะคะ ต้นที่สิบสามนะคะ นี่เป็นต้นที่สิบสี่นะคะ ต้นที่สิบสี่ ส่วนต้นนี้ต้นที่สิบห้านะคะ สิบห้า พี่อาจำชื่อไม่ได้แต่พี่จะใส่เป็นรหัสไปเนี่ยค่ะ ต้นที่สิบหกบอนกระดาษด่างนะ ต้นที่สิบหกนะ แปดสิบบาททุกต้นนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นที่สิบเก้านะคะ ต้นนี้ต้นที่ยี่สิบนะ ยี่สิบนี่สวยมากเลย ยี่สิบนะ ยี่สิบ ต้นยี่สิบเอ็ดใบไผ่นะคะ ต้นยี่สิบสองเป็นลักษณะใบกลมๆนะคะ ยี่สิบสอง ต้นยี่สิบสามในสาวเชียงใหม่นะคะ ส่วนต้นยี่สิบสี่กระดูกใบน้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ หน้าไม้อย่างนี้เลยนะคะ ฟอร์มสามใบนะ ต้นที่ยี่สิบสี่นะคะ ส่วนใบสีขาวๆคือต้นที่ยี่สิบห้านะคะ ต้นที่ยี่สิบห้านะ ต้นที่ยี่สิบห้านะคะ ต้นที่ยี่สิบหกใบเหลืองนี้นะคะ สีเหลือง ต้นที่ยี่สิบเจ็ดต้นนี้สวยมากบอนเก่านะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ทุกต้นราคาเดียวหมดเลยนะคะ คือแปดสิบนะคะ ค่าจัดส่งกี่ต้นก็ได้ห้าสิบบาทนะคะ นี่คือบอนทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยพี่อยากแพลนกล้องให้ดูแบบนี้ พี่จำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าน้องอ่ะ โตแล้วนะ โตแล้วนะ บอนนอกตู้ทั้งหมดเลยทุกต้นเลยนะคะ บอนนอกตู้หมดเลยนะ เนี่ยพี่เอาแผ่นกล้องให้ดูแบบนี้นะคะ ชอบต้นไหนนะ แคปรูปหาพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอาแผ่นกล้องให้ดูอีกรอบนะ ชอบต้นไหนแคปรูปหาพี่ได้เลยนะ